เดินผ่านกล้องหน่อย
แม่เรียก
แม่
แม่กับตาบอดแล้ว
ตาตากะมองไม่เห็น
ครับ
สวัสดีค่ะ
คนนี้เป็นแม่
ยายเป็นยังไงนั่นได้ยากับมีอยู่นั่น
ไปโรงพยาบาลก็มีน่ะ
มาไปโรงพยาบาลนั่น
ซึมเศร้าใช่ไหมคะ
ยักยาไหนตอนไหนหลายอย่าง
โอ้คนเฮียนก็มีคนเฮียนมาหลอกว่าหมดยัง
กับบ่ฮู้นี่ยามีหลายนี่ก็เอามาให้นี่
คนเฮียน
มันแล้วนี่
มันมีสองถุงตัว
สองถุงสามถุงคนนี่
แม่ก็แน่มือ
นี่ยานี่ มัน
เชิญบุญเห็นขอได้ด้วยแม่
กินมาโดนแล้วนี่มันยายามันจะ
ไม่ทำอะไรนะยาย
แนมตะกล่องกันเนาะ ลูกอยู่นี่แหละไม่ได้แม่เขาเรียกไป
นี่ก็เรา
นี่นี่ค่ะนี่
ไปเขาไม่ได้อยู่บ้านดอกไปเฮ็ดงานรับจ้างกินภาษาประเทศงาน
อยู่อยู่อยู่แล้วก็อยู่
ผัวเขาเลี้ยงแหละคนที่ตายก็เลี้ยงก็ต่างคนต่างดู
อ๋อเด็กไม่ได้ไปอยู่กับแม่ใช่ไหม
ก็
เลขที่เก้าลูก
นี่ตรงตายอยู่ตรงนี้เนี่ย
นั่นน่ะเดินไปรองเท้ามัน
นี่รอยรองเท้าครับ
อ๋อเขาล้มอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ครับตรงนี้
แต่ไม่ได้หัวโปกหัวไหน
หวาสะกดไงอ๋อว
เออเราก็ชอบเป็นอย่างมึง
หวาอะไรนะ
เดี๋ยว
ครับ
แต่เมื่อเช้าเขาไม่ได้ดื่มเหล้าใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ดื่มแกไม่ดื่มมาสามวันนี่แหละ
อ๋อ
ปกติจะดื่มทุกวัน
แล้วทำไมเขาถึงหยุดสามวันนี้ล่ะคะ
เขาอยากให้เมียเขา เนี่ยถ้าหยุดได้คือเมียเขาอาจจะกลับมาหาเขาคืนเขาพูดบอกผมเนี่ย
อ๋ออันนี้เขาก็บอกไว้ใช่ไหม
ครับคือว่าถ้าเขาไม่หยุดเหล้าเมียเขาเลิกเลิกไปก็เพราะว่าเขาไม่หยุดดื่มเหล้าไง แต่นี่เมียเขาก็ทิ้งไปเขาเลยว่าพี่อยาก หยุดเหล้าแหละเผื่อเขาจะกลับมาหาคืนอย่างนั้นแหละเพราะว่าแกไม่กินสามวันปกติแกจะเดินไปยกเป๊กเมื่อเช้านี่ผมมีแกนั่งสั่นผมเลยว่าไปยกสักเป๊กไหมพี่อย่าอย่าหยุดกระทันหันนะแกก็ยกไป เป๊กนึงแล้วแกโอ้ไม่ไม่จะออกคืนแต่พี่ไปนอนแกแกก็มา
คาดว่าน่า
พวกผมก็แยกย้ายกัน
คาดว่าน่าน่าจะลงแดงเนาะ
ผมก็ว่าจะน่าจะเป็นแบบนั้น แล้วแกก็ตอมใจแล้วก็เป็นแบบซึมเศร้าด้วยเพราะว่าเมียทิ้งแล้วแกก็คิดมากด้วย ผมก็พากันปลอบใจแกทุกวันนี่แหละ
เดิมมันว่ามันบอกฉันนะ
เขาเขา
มันบอกว่าพี่ผมจะตายแล้วเอ้า อะไรมึงจะมาตายอะไรนายมันก็เดินเดี๋ยวจะทำท่าให้ดูนะมันเดินอย่างนี้ อย่างนี้แหละมันเดินงี้แหละแล้วมันก็เซมาล่มถูกตรงนี้แล้วมันก็ล่มไปนู่นลูกชายยังยกมาปั๊ม หัวใจตุบพี่พี่พี่ตุบมันก็ไม่ฟื้น ตบหน้าตบซ้ายตบขวาให้พี่ฟื้น นี่ล่มตรงนี้ไม่ล่มแรงหรอกนะล่มเซเซไปนิดหนึ่งอ่ะ
ล่มแบบอ่อนๆโตสินะแล้วก็ล่มไปบ่ได้แบบล่มฟาดพื้นเลย
อืม นอนตะแคงตะแคงไม่ใช่ว่าล่มหัวฟาดพื้นดิ
ก็บ่มีก็เพิ่นย่างมันล่มของ
ห่วยก็ยังว่ามันเซมาตามอันนี้กูก็ล่มไปอย่างที่ซื่อๆยังว่าคิดจับหงายแล้วก็ปั๊มหัวใจให้มัน
อืมเขาเข้ามาบอกกับพี่ว่าไง
บอกว่าพี่ผมจะตายวันนี้แหละมันว่า
เราคือเด็กมากมัน
เราได้มัน
ขอให้ลูกเป็นคนดีกับพ่อแล้วลูกเอ้ยอย่ากินหลายเหลาแม่เกิดมาแม่ไม่ได้เราป้อนดอกแม่วางสิ
อ๋อยายเตือนไม่ให้กินเหล้าใช่ไหม
ค่ะ
แต่เขาปกติเขากินประจำหรือว่าไงครับ
เขากินตลอด
ไปหาหมออยู่เรื่อยเลยไอ้เรื่อง
เขายายก็พาไปหาหมอ หมอมีเงินไงเอายายาเขาเต็มอยู่นั่น
เขากินจน เมียก็อยู่ไม่ได้เขาก็ไปเอาผัวใหม่เขาก็
เมียเขาหนึ่งเมียเขาหนีแยกทางกันไปแล้วหาหกเดือนแล้ว
เนี่ย มีใบอะไรนั่นน่ะ
ลูกเขาก็ไปอยู่นะแม่เขาเมิดเขาเอาไปเมิด
ในโรงพยาบาลก็มีอยู่ที่ไปหาหมอ
แม่กะเออแม่กะอุตส่าห์อยู่กับลูกว่าให้อยู่เป็นโม บัดนี้ บัดนี้ขอร้องเขาก็บอกพัง
ยายขอร้องอะไร
ขอร้องมาให้กินเหล้าให้รักษาโต
อืม
รักษาโตมันหายสาลูกเอ้ย บ่มีหยังแม่จะให้กินดอกกลับโตกลับใจสาเขาก็บอกกลับ เขากินอย่างเดียว อันนี้ก็ว่า เขาก็สิเศร้าขอขอเวลาขอเวลา สิกินเศร้ากักเลี้ยงกักบ่แม่นเขากักมือหนึ่งจะจะกวดเขากินมันมือหมูเขาก็มากินน้ำผู้หมูเขา